พันเดียวจองจัดจบกับดีมอีกเช่นเคยนะครับผมกับรถเก๋ง 5 ประตูนะครับผมราคาสบายกระเป๋าสายประหยัดน้ำมันนะครับผมกับคันนี้เลย มาสด้า2 Sport High Connect ปี 2018 นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.3i แล้วเรียบร้อยนะครับผมโฉมหน้าได้สวยๆแบบนี้นะครับผมตา Mazda ชัดเจนนะครับผมไฟหน้าติดทุกจุดนะครับผมส่องสว่างตลอดการใช้งานนะครับผม ล้อเดิม Mazda จากโรงงานเลยนะครับผมเป็นล้อแม็กแท้นะครับผมจะพามาดูด้านในกัน ด้านในนะครับผมคันนี้จะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับผมรอบคันเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมมาพร้อมกับ Heads Up Display นะครับผมคันนี้มี cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยเบาะหนังสีดำตัดสีแดงสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับผมว่ารถ 5 ประตูมันดียังไงนะครับผม รถ 5 ประตูนะครับผม นี่ครับผม ประตูเปิดง่ายนะครับผมไม่หนัก สวยๆแบบนี้เบาะสามารถพับลงไปให้นอนราบได้นะครับผมใครมีสินค้าเยอะหรือของเยอะสามารถเก็บได้เลย คันนี้นะครับลูกค้านะครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่ร้านนะครับผมทางร้านมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรี 77 จังหวัดครอบคลุมทั่วประเทศเลย และมีส่งรถถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเช่นกันนะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจแล้วผมมาสด้าคันนี้ราคาเพียง 339,000 บาทหรือเริ่มต้นผ่อนเบาๆเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าเงินเดือน 12,000 ออกได้แล้วใครสนใจอย่าลืมนะครับผมที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์